สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า ต๋อนนี้ 5 โมงป๋ายแล้วเจ้า ก่ำลังทำกับข้าวเสร็จ เยียะกับข้าวหื้อน้องปิ้นหยังเสร็จ เยียะกับข้าวหื้อป้อแม่เสร็จ วันนี้เอาหลัง 8 ศอก ต๋า 2 เซนจึงเหมือนเดิมเจ้า กล้องมันอาจจะมืดนิดนึง มันย้อนแสงเจ้า พอเวลามันนี่มันปรับแสงอัตโนมัติ แล้วก็เลยก๋ายเป๋นดูมืดๆ เลยเจ้า <laughs> แล้วก็ไปอัปเดตโทรศัพท์ใหม่ ก๋ายเป๋นหยังไปเหียก็บ่ฮู้เจ้าโทรศัพท์ โอเคเจ้า มาดูกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อเจ้า ปลาตะเพียนทรายสามตั๋วเจ้า หมานๆ เจ้า ครับ <laughs> เจ้าป้าอยากจะบ้าต๋ายเจ้า ขำหมดกู้ตั๋วเจ้า ตึงจะได้ตักเลยเจ้า เพราะว่ามันขำหมดเลย ถ้าตักก็ติดเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้ปลาสร้อยเจ้า ปลาตะ โอ้ย ปลาตะเพียนทรายตกไปเหียเจ้า เจ้าป้าก็นึกว่าอยู่ตรงไหน เขย่าเขย่าตกน้ำไปเหียเจ้า โอ้ย โอ้ย เฮ้ย กระโดดไปหมดเจ้า เหลือสองตั๋วเจ้า เหลือปลาสไตกับปลาขาปก กระโดดใส่ขวา ใส่ขวาหมดเจ้า ห้าวจะใดก็บ่ตัน อันนี้นึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย ปลาตะเพียนทรายเจ้า กี่ตั๋วน่ะ ติดสี่ห้าตั๋ว หกตั๋วเจ้า แจ๋งก่อเจ้า ขอเก็บป๋าก่อนนะเจ้า <laughs> ไปอันนี้เก็บเมินแน่เลย สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ก็ยังดีตี้มันเข้า แต่ข้อเสียก็คือมันหวั่นจ๋ำเจ้า <laughs> เจ้าป้าใค่เหนื่อยกับมันหวั่นจ๋ำนี่เจ้า ป๋าขาวปกนึ่งตั๋วเจ้า <laughs> ลุ้น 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 ป้อมอยากจะหายใจ๋เจ้า กั๋วป๋าตกน้ำ ได้ป๋าแว่นกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า ตกจ๋ำช่วงนี้แบบว่าใจ๊ชีวิตบนนั้นความเสี่ยงเจ้า บนเส้นด้ายลุ้นตลอดเจ้า ติดหลายตั๋วเลยเจ้า สี่ตั๋ว ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋วเจ้า ป๋าขาวปก ป๋าขาวป๊อก <laughs> ป๋าขาวป๊อกสองตั๋วเจ้า ป้อมได้ตักป๋าเจ้า ป๋าติดจ๋ำ ขำหมดเลย แต่ว่าน้ำจัดนักอะเจ้า วันนี้ <laughs> น้ำแห้งลงแล้วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้ป๋าขาวปกตั๋วใหญ่เจ้า บ่กระดอนเลยเจ้า เต็มกำเลยเจ้าตั๋วนี้ นี่เจ้า ป๋าขาวปก โอ้ โอ้ ดิ้นแล้วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าตะเพียนทรายเจ้า เอา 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 ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนเจ้า ตะเพียนนึ่ง แล้วก็ตะเพียนทรายสอง เขย่าก็บ่ออกเจ้า ต้องหยิบอย่างเดียวเลยเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า โอ้ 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 ได้หลายตั๋วเจ้า สามตั๋ว ตั๋วงามๆ เลยเจ้า ขาปก โอ้ย ได้สี่ตั๋วเจ้า ลูกป๋าสร้อยน้อย ป๋าสร้อยมนน้อย ป๋าตะเพียนทราย ป๋าสร้อยข้างลาย จะได้ก่อ แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า สี่ตั๋วเจ้า โอ้ กินแล้วเจ้า โอ้ ได้ป๋านิลเจ้า ป๋านิลกับป๋าสร้อยก๋มเจ้า โอ้ย ต๋ายเจ้า ได้ป๋าขาวป๊อกตั๋ว ป๋าสร้อยกลม แล้วป๋าขาวป๊อกตั๋วนึ่งเจ้า จะได้ก่อเจ้า ตั๋วใหญ่ซ้ำเจ้า <laughs> ได้อยู่เจ้า สองตั๋วเจ้า ป๋าตะเพียนทราย ว้าย <laughs> เจ้าป้าปอสะดุ้งสะเด็นเจ้า ป๋าขาวป๊อกตั๋วใหญ่เจ้า กับป๋าสร้อยกลม ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า <laughs> นี่บ่ตักง่ายเจ้า สะดุ้งสะเด็นเลย ได้สามตั๋วเจ้า <laughs> ป๋าแว่นแล้วก็ป๋าขาวป๊อกเจ้า ว้าย กระโดดลงไปตั๋วนึ่งเจ้า ได้สองตั๋ว ป๋าสร้อยมนกับป๋าขาวป๊อก โอ้ย ได้แล้วเจ้า โอ้ย <laughs> ตั๋วเดียวก็ม่วนเจ้า ขอหื้อมันกระโดด ป๋าสร้อยมนตั๋วใหญ่เจ้า ว้าย <laughs> เจ้าป้าปอสะดุ้งสะเด็นเจ้า ป๋าขาวปกตั๋วหลวงเจ้า แล้วป๋าขาวปก โอ้ย ป๋าตะเพียนทราย ต๋ามมันมาเจ้า โอ้ย ป๋าสร้อยมนเจ้า มืดแล้วเจ้า โอ้ย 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 เกือบบ่ได้เจ้า ป๋าขาวปกตั๋วหลวงเจ้า นี่เจ้าตั๋วหลวง แล้วก็ตะเพียนทรายติดตั๋วจะได้ก่อเจ้า มินเมขนาดเจ้า ตั๋วใหญ่ตวย โอ้ ได้อยู่เจ้า สองตั๋วเจ้า โอเคเจ้า มืดละ 6 โมงป๋ายแล้วเจ้า จบคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า กล้องเป๋นอะหยังก็บ่ฮู้เจ้า บ่หันหน้าเจ้าป้าเลย เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าตี้บ้านกั๋นเจ้า ต๋อนนี้เจ้าป้าจะตกไปแต่แหมสักเกิ่งชั่วโมงเจ้า เดี๋ยวไปปะกั๋นตี้บ้านเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า วันนี้มาเลทนิดนึง เลยไปเกิ่งชั่วโมง วันนี้ได้นักอยู่เจ้า ได้เกือบ 2 โล ป๋าตั๋วใหญ่ๆ ตี้มันมาเข้าต๋อนมืดเจ้า ป๋าขาวปกตั๋วใหญ่ๆ เลยเจ้านี่เจ้า ป๋าขาวปกตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า ป๋าตะเพียน ป๋าขาวปก ป๋างามขนาดเจ้า นี่เจ้า ตั๋วงามๆ 2 กิโลเลยเจ้า โอเคเจ้า <laughs> จะปิ๊ก จะปิ๊กมันก็เข้า ต๋อนเฮายกก็บ่เข้าเจ้า พอเวลาว่าจะปิ๊ก ยกแหมกำ เข้า เข้าตั๋วใหญ่มันเจ้า จ้าวป้าก็ติดลมเจ้า ก็แค่เดียวก่อน แค่เดียวก่อน พัดอยู่หั้นนะเจ้า เลยมาจ้า <laughs> แต่วันนี้ก็ได้ป๋าตั๋วงามอยู่เจ้า นี่เจ้า <laughs> เดี๋ยวจะต้องคั่วก่อน ปาดขี้แล้วใส่ตู้เย็นไว้ โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อนสำหรับวันนี้ ฟังก้ายกั๋นเต๊อะนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย